สวัสดีครับ มาแล้วครับ เธอต้องการรักผมมาแล้ว ครับ ทีทำอะไร ว่างครับว่าง คิดอยู่ว่า จะไปฟิตเนสดีไหม จะไปยิมดีไหม กะว่าจะไปยิมอยู่ ยังไงนะ อ่านไลฟ์ไม่ทัน ตีเพิ่งตื่นเหรอ เปล่าครับ เปล่าเปล่า มาก็หาเลย ทันไหมตีทันเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น พี่หนูเสื้อเบอร์0เสื้ออะไรครับ เก้าอี้พร้อมคอมไหมยัง คือพร้อมหมดแล้วอะแม้กระทั่งสายแลนอะ คอมยังไม่มา หน่อยพี่อ่านแล้วครับนี่อ่านแล้วโทษทีไม่ทัน เขาไม่ได้จ่ายนะเขาไม่ได้จ่ายเอาออกกัน เขาไม่ได้จ่ายผมจ่ายเอง ผมจ่ายเองทั้งหมด นึกว่าไม่เอาคอม หนูซื้อเสื้อเบอร์0อ๋อ ทำไมครับทำไมถึงซื้อเบอร์0เข้ามากี่โมงนั่นสินั่นสิ บนใดอะอ้วม บนขับคอมไม่มาสักที ไม่ว่าทำอะไรเราอย่ารืออย่ารือทั้งวัน นี่ละนี่ละนี่ละอะไรครับนี่ละอะไร เล่นบาสเล่นตำแหน่งอะไรครับเล่น นั่นสิ ไม่รู้ครับยังไม่รู้เลยว่าเล่นตำแหน่งอะไร เล่นไปเรื่อยครับ แต่ว่าชอบยิงครับชอบยิง เพราะอย่างอื่นก็ทำไม่เป็นแล้ว ส่งบอลได้นิดหน่อย ยิงเป็นอย่างเดียวได้บอลมานี่คือถ้าเกิดห่วงเปิดนี่ก็คือยิงแล้วผมใส่แล้วสกอร์ ตำแหน่งนักยิงปืน อาจจะยัง ยื่นแก้มมาหน่อยค่ะทำไมครับ ใส่เสื้อเบอร์0ใช่ไหม ในรายการใช่ครับในรายการใส่เบอร์0จำเฟซตัวเองไม่ได้อะทำไงดี วันนี้ไม่มาสั้นๆเหมือนเมื่อวานใช่ปะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ครับ ไม่ทราบเลยอันนี้ ไม่ทราบเลย วิคือเปลี่ยนภาษาไม่ได้หรอ สวัสดีครับไม้เอ้าไม้เฉย ลูกบ่าวหล่อจังเลยครับครับ พี่ไม้มาทักทายโลก ไหนพี่ไม้ครับ ไหนพี่ไม้ ไหนพี่ไม้อ๋อพี่ปุส สวัสดีครับไม้ ไม้สุดหล่อไม้ไม่แข่งเหรอวันนี้ อ๋อ ไว้ค่อยเล่นแล้วกัน ล็อกอินไม่ได้ บาสไทยลีกชีทีมไหนไม่ได้ดูเลยครับ พี่บาสผมรู้จักพี่บีบาสพี่ผมรู้จักบีบาสครับผม ครับ ไลฟ์ฉลองปีใหม่เหรอ ไม่มัน ว่างเฉยๆก็ มาให้คนที่คิดถึงหายคิดถึง นะครับคิดถึงกันนะ ต้องมาแล้วคนต้องมาแล้วปะใช่ คือจัดส่ง 2-3 วันวันนี้คือวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ วันที่3แล้วมั้ง Thursday ศุกร์สองวันนี้วันที่2อันยองเคยที่มออยู่อันยองเซโอ เจอที่มอทักกันได้นะครับ ทักกันได้นะครับ สูงเท่าไหร่ครับสูง 182.5 ครับ182ครับ อาทิตย์ที่แล้วโรงเรียนนี่มีรถตู้ DPU โคตรจะหลุน ยารือหน่อยสิ ยารือ ยารือ ตีกินข้าวยังเลยครับยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยปกติทานข้าวเย็น 2-3 ทุ่ม มาวิกตอเรียซีเคร็ตไม่ต้องบอกก็รู้เธอนะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า ซ่าน เหมือนนะหนุ่มเกาหลี พี่ใช้ครีมอะไรหน้าใสจังเขาไม่ได้จ่ายครับ เปลี่ยนมุมไลฟ์หรอใช่ หลังจากนี้ก็อาจจะไลฟ์มุมนี้ตลอดนะ ตีพูดภาษาเกาหลีให้ฟังหน่อยครับพูดไม่เป็นครับ ไม่ได้จริงใจ ว่าไปว่าไปมุมเล่นเกม ลงไลฟ์ตอนไหนอ่ะไม่ทราบครับไม่ทราบสักพักสักพัก สักแป๊บ เฮ้ยขอบคุณครับหมูครับบอยเดี๋ยวนี้หล่อขึ้นปะ ไม่ทราบเช่นกันครับไม่ทราบเช่นกันคนพร้อมเหลือคอมใช่ครับ เมาส์พร้อมคีย์บอร์ดพร้อมหูฟังพร้อมสายแลนพร้อมเก้าอี้พร้อมโต๊ะพร้อม แผ่นรองเมาส์พร้อมคอมไม่พร้อมคอมยังไม่มา ใช่ได้หมดแล้วครับนี่คือไม่มีอะไรนะคือ หมุนเมาส์เล่นนะ ไม่ได้เชื่อมกับอะไรนะ จะเล่นเกมหนักไหมครับถ้าในคอมแล้วทั้งวันทั้งคืนครับ ไม่หลับไม่นอนไม่ไปเรียน อ๋อจ้าครับผม ช่วงนี้เล่นเกมอะไรช่วงนี้ ก็มี Roblox บ้าง RV บ้าง ยังไม่ได้คอมไง พี่ใช้ครีมอะไรหน้าใสจังค่ะไม่บอกค่ะไม่บอกเขาไม่ได้จ่ายนะถ้าเขาจ่ายเดี๋ยวมาบอก อยากฟังเสียงคีย์บอร์ด อันนี้อันเก่าเป็น Blue Switch นะแต่ว่าอันนี้เป็นสวิตช์อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เสียงนี้มันจะ แต่นี่หน่อยคำตอบดีงามถูก ไม่บอกจริงหรอไม่บอกจริงครับ ถูกเลยดิ ถูกอะไรครับ ใช่ครับ เสียงนุ่มมาก คีย์บอร์ดเสียงนุ่มมาก ใช้สายด้วยนะ เขาไม่ได้จ่ายครับ ไม่บอกว่าของอะไร ปกติมีสายที่จับเนี่ยแต่ว่าผมแกะออกแล้วก็ใส่อันนี้แทน นี่ก็ยี่ห้อนี้นะ ไม่บอก ให้ดูเฉยๆ เมาส์วันนี้ ซื้อมาใช้ก่อน แก้ขัด ใครไม่รู้นี่รู้ แว่นมานี่มา ว่าไงครับ ต่อไปนี้จะมา live stream เกมแน่นอน ไม่ครับ ก็มาไลฟ์คุยกับคนดูนี่แหละ เราไม่ได้ยกให้แกเป็น number one แต่เรายกให้แกเป็น only one ต่างหากพอดี only one only one เปิดใจมามีเป็นพันคน อันนี้ก็ไม่เอา แว่นลงตอนไหน ไม่ทราบครับ ไม่ทราบ ดู feel ดู feel ก่อน ดูก่อนว่าจะติดลมไหม มาละ มาละ เปิดเพลงละ เปิดเพลงละ มันจะเงียบเกินไป ถ้าไม่มีเพลง จริงจริงจริงอยู่ไหนเนาะ artist
Mic check.
บีบูสนาจะบิงคืออะไรครับตีมันนี่มาบีบาไปไหนก็ไปเถอะหยอกเอาคือผมยังไม่ตีหรอ งง
Come through, dig the sound.
โอ้มาแล้วลูกครับครับ ครับผมไม่ต้องสแปมนะครับ ใครสแปมเยอะนี่ผมมิวนะครับ
I used to cop a lot.
บอกไว้ ก่อน
When up a cop don't drop.
ใค
Old mics tight, ponytails tight, and bob a locks.
รรัวเม้นผม มิวนะครับ
Stop, stick around, come
เพราะว่าจะไม่เห็นมิวให้ไม่เห็นของคนอื่นด้วย
dick around, bound to go get flat. Can't destroy rap.
มานี่ว่าไงครับว่าไง
It's an intricate plot of a b-boy strap.
ตีกว่าแกไม่มีละ
Fem stack cats get kidnapped. Then release a statement to the press. Let the rest know who did that. Metal fist terrorist.
ไลฟ์อีกไหมคืนนี้ไม่น่านะครับเพราะ อันนี้ก็คืนแล้วนะอันนี้ก็กลางคืนแล้วนะ
Broken down hostility. I'm
ปลูกสวนใน Roblox ไม่ได้ปลูกครับ
I like to take Mets to the end for 2 milli.
ดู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 
Got the audio daily double. Rappers need to fall off just to save me the trouble. Yo, watch your own back, came And go out alone, black. Stay in the zone, turn H2O to cognac. On Doomsday, ever since the womb till I'm back with my brother went, that's what my tumor say.
ไปยิมตอนไหน คิดอยู่
Right above my government Dumile, either unmarked or engraved, hey, who's to say?
เปิดเพลงอะไรอะ
I wrote this one in BCDC 06.
Doomsday ครับ ของ MF Doom
If you don't believe me, go get bagged and check then. Cell number 17 up under the top bunk. I say this not to be mean, was bad luck about chunk.
ตีเล่นแบบ Roblox อะไรอะ
Out the trunk, you see cyberpunk in the scrape, God forbid, if ain't no escape, blame MF tape, devil is a super villain, a killer who loved children, one who is well skilled in destruction is well heeled.
แน่นอน Star ตีไม่อ่านยาอ่านแล้วครับมีโชว์เก้าอี้เห รอเก้าอี้ ใช่ครับ โชว์นิดหน่อย
While Sidney Sheldon teaches the trife to be trifer,
พรุ่งนี้มีสอบ ให้กำลังใจได้ไหม สู้ๆค่ะ
trading signs, busting with my man a live lifer, a pie piper, holler a rhyme, a dollar and a dime, do his thing, ring around the white collar crime, get out my face, ask about my case, need toothpaste, fresh mint, monkey style nigga to death and dope fiends still in their teens, shook niggas turn witness, real men's mind their own business, that's the difference between sissy pissy rappers is double dutch.
เคยเล่นปลุกเสือ Roblox ไหมไม่ เคยครับ
How come I hold the microphone double clutch?
แม่ซอซอต้องขึ้น ไลน์กับลูกตี้ได้แล้ว
COs make rounds, never have odds found on shakedown, lockdown, wet dreams of Fox Brown.
ลูกตี้ ตีอะไรอะ
On Doomsday, ever since the womb till I'm back where my brother went, that's what my tumor say. Right above my government Dumile, either unmarked or engraved, hey, who's to say?
อยากเห็นตีเต้น อาจจะ ยังนะอันนี้
Doomsday, ever since the womb till I'm back to the essence,
เนอร์ไปไหนลูก
read it off the tomb. Either engraved or unmarked grave, who's to say?
ไม่ได้ทักหาเลย ครับ
Pass the mic like pass the peace like they used to say. Some MFers don't like how Sally walk. I tell y'all fools is hella cool, her ladies from Cali talk. Never let it interfere with the Yeti ghetto slang. Nicknames off nibble and Timberland metal fang.
ไม่เคยตีมาเร็ว มาก
Known amongst hoes for the bang bang.
มาเร็วไปเร็ว
Known amongst foes for flow without no talking orangutan.
มาด้วยพรมันเกิดให้หน่อย Happy Birthday ครับ
Only gin and tang, guzzle out a rusty tin can. Me and this mic is like yin and yang. Clang, crime don't pay. Listen, no, it's like me holding up the line at the kissing booth.
ตีกินอะไรยังยังเลยครับยังไม่ได้กินอะไรเลย โอเคอาจจะยัง นะ
I took her back to the truck, she was uncool. Spitting all out the sunroof. You her missing
คืออยากเล่น วาโลแล้วอะ
but does she have a sexy voice? Sound like Jazzy Joyce.
คืออยากเล่น วาโลแล้วอะ
Star turns faster than a speeding knife.
ยังไม่ได้เล่นสัก ที
Strong enough to a wife, able to drop today's math in the 48 keys of life. Cut the crap for his rap. Touch the mic and get the same thing that Arab will do to you for stealing.
แสง ฟังแสงฟังแสง ฟัง
What the devil? He's on another level. It's a word, no a name. MF, the super villain. Doomsday.
มีคอมเล่นยังใกล้ลงแดงยัง วาโลแรงอะไรแล้วครับไม่ได้เล่นหลายปีนะครับน่าจะต้องสมัครรหัสใหม่เพราะว่าลืม แบบว่าหลายปีมากเลยอะน่าจะ5-6 ปีเลยมั้ง4-5 ปีอะ5-6 ปีอะ เนี่ยคือพร้อมอะ แล้วเมื่อไหร่จะได้เล่น จะตายแล้วใส่หูฟังฟังอะไรใส่โชว์เฉยๆ The one for me ให้มันนี่มาว่าไงครับ พร้อมมาก ดูสายแลน ตีแนะนำอีกเปล่า ไม่น่าจะเล่นอะไรครับ เล่นกับคนดูไม่ไหวคนดูชอบเข้ามาโยน คนดูชอบเข้ามาโยนอะไรครับ ผมก็กดแรงไม่ได้ แต่ผมก็หายหมดดิ ขี้เกียจไปปั่นใหม่อะครับเวลาเล่นก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ สายอะไรไม่เชื่ออะไรเนาะของก็บอกมีอ๋อก็ซื้อรอคอมมาครับก็ คือคอมมาส่งก็พร้อมเล่นเลยไง รอคอมรอจอเนี่ย ใครโยนแกไม่เคยนะ เยอะอยู่ คือมีทุกเกมอ่ะ มีทุกตา ที่กดวันนั้นอ่ะคือมีคนโยนทุกตาโยนจนแพ้ ผมก็งงอ่ะ พร้อม stream แล้วปะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะ stream ไหม เฮ้ย ใครกล้าโยนสีโหเยอะแยะ อยากดู stream วาโลเดี๋ยว
The hand of God, get smacked with a talking
ไม่รู้ ดิถ้าเกิด ผมยิงไก่แล้วเขาจะมาเม้นด่าผมกันไหม
ambush. You ain't no
ยิงไม่ค่อยโดนอะทำไมถึงใส่แว่นคะ
shoulda.
เรา ใส่ใจได้ไหมล่ะ
Ears rattle, lost the war before the first battle.
คุมโทนดำแดงมา
Hit by the earth shadow.
ก็ขัดกับสีห้องอยู่นะห้องมันก็ออกโทนสว่างสว่างอยู่แต่ว่าโต๊ะคอมกับเก้าอี้คอมที่เหลือคอมมันสีดำหมดเลย อาจจะต้องปิดไฟเล่น ก็เปิดแค่โคมไฟ
Two gas, two mass.
ในวาโลตึงไม่เคยบอกนะครับ ไม่เคยบอกนะครับว่าวาโลตึงวันนี้วันเกิดผมมา happy หน่อย happy birthday ครับ ใครกล้าด่าแกเก่งสุดแล้วโอ้โห
Yo, dude,
ร้ายอ่ะ
don't even put yourself through it.
เกมนี้ คนยิ่ง toxic อยู่
How they do it?
ด้วย
Like if it wasn't shit to it.
กระทบใครก็ขอโทษด้วยนะครับ
The lady knew it was the butler. Coach snuck. Mic check. I get no kick from champagne.
แกพูดข่าววันนั้น ไม่ใช่นะผมว่าผิดคนแล้วผิดคนแล้วนะครับ
Alcohol doesn't thrill me at all.
ต้องไปจ้างกางหินมาเล่นนะอันนี้คือหมายถึงวาโลหรือไม่
Tell me why should
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ TikTok ROV มานานหรือยังครับติ
I get a kick out of
สักพักครับสักพัก
There's only one beer left.
ล่าสุดเล่น เมาส์หรอโอ้
Rappers screaming all in our ears like we're deaf.
ปิดแชทปิดไมค์ทีม
Tempt me,
เลยไม่หัว
do a number on the label.
ร้อนโอ้โหไม่ ได้ครับแล้วจะ
Hit up all the MCs, drink up
คุยกับเพื่อนยังไง
the table like it's on me.
คุยกับเพื่อนใน ทีมยังไงครับ
Put it on my tab, kid, however you get there.
มีคอมที่ฟังขาดจอ
Foot it, cab it, iron horse it, you leave it on your bitch fork.
ขา ดคอม ขาดจอ
Bust the mic, looking like the heat, he might toss it. Told her, tell him they stole it. He told her he lost it. She told him get off it in a bunch of
ขาดคอมกับขาดจอไม่พอตอนนี้ใจจะขาดด้วยแล้ว
DTs be getting no new leads. It's like he eating watermelon. Stay spitting new seeds. Mr. Weed, give me some of what he drinking off.
วัน นี้มาแล้ว stream เกมเหรอ
Soon as he wake up,
อาจจะ หลังจากนี้ก็อาจจะแนวนี้
smoking like it was they grew been soft.
คือมา ฟังตรงนี้
First hour at the open bar and then tripping off.
ข้างหลังมีกระจก มันแปลกๆหน่อย
He went to go laugh, he gets a
อาจจะหาผ้ามาคลุม
side road, smash some autograph a derriere red to wide load.
ไม่ได้ ขอบคุณครับ
This yard
จะมีงานวันไหนอีกเปล่าไม่ทราบครับไม่
like fried toast, turn love villain.
ทราบ รอดูในสตูดิโอ เฮจ็อบครับ
Private code words, crooked eye mode, nerd geek with a cold heart. Probably still Speaking in rhymes as an old fart. Study how to eat to die by the pizza guy.
stream ในไหนคลิปเดียวถ้า stream นะครับก็อาจจะในนี้แหละ
Squeeze a thigh, maybe give her curves
อาจจะในนี้แหละถ้า stream นะถ้า stream
Steel. They call her super when they need their
วีหน้าวีไหมไม่ใช่วันนี้ครับ ไม่ใช่
How is only one left? The pack coming six. Whatever happened to 2 and 3?
คอม อาจจะยัง
I heard try to slide with 4 and 5 and got caught.
760
Like, what you doing, G?
จริงครับ ตกเยอะ มาก
Don't make them have to get cutting like truancy. Matter of fact, not for nothing right now. You and me, looser than a pair of Adidas. I hope you brought your spare tweeters. MCs sound like cheerleaders, rapping and dancing like
ไว้ก่อนนะครับเรื่อง stream เกมเนี่ยไว้ก่อน
Do the thing
ไม่รู้เลยครับ
matter who
อาจจะมาเล่นกับเพื่อน
do it for the smelly hubbies.
เฉย
Seeds know what time it is, like it's time for Teletubbies.
ๆอาจจะไม่ได้ stream อาจจะไลฟ์สดแบบนี้
If you can do it,
ไลฟ์เสร็จแล้ว ก็
you can sell it. Take it from the dude who wear a mask like a tarted helmet.
หนีไปเล่นเกม
He plots shows like robberies. In and out, 1, 2, 3,
ทำไมตีใส่แว่น
Run the cash and you won't get a wet sweatshirt.
แล้วผมใส่ใจได้ไหมล่ะ
Nobody move, nobody get hurt. Bring heat like the boy done gone to war. He came in the door.
เล่นเกมอะไรบ้างอะใจเย็นครับ คอมเมนต์มา
Everybody on the floor.
คอมเมนต์มา
String of jobs like we on tour.
ใจเย็นครับ
Every night, on the score, coming to your corner store.
โรตีใส่ไข่อร่อยคือยังไงครับโรตีใส่ไข่อร่อย หน้าสดไม่เซ หน้าสดผมไม่เซหน้าสดผมไม่เซคืออะไรครับ ยกให้เป็น number one เลยค่ะ จริงเปล่า มานานยังมาสักพักแล้วครับสักพักแล้ว10 นาที20 นาที กินข้าวยังครับยังไม่ได้กินครับ <coughs> รุ่นออฟตัชหรือว่าท็อปเจริญครับ เขาไม่ได้จ่ายครับไม่บอกเขาไม่ได้จ่าย ยิ้มหวานหน่อยยิ้มแล้ว ไม่บอกเขาไม่ได้จ่าย ไม่บอกครับเขาไม่ได้จ่ายไม่บอกครับ มีบาสไซนีเนี่ยจะอ้วกบ้างไหมไม่นะครับพูดปกติดี มั้ง ไม่เคยจะอ้วกนะแรกๆมันก็ไม่ได้ถึงขั้นจะอ้วกครับแต่ว่ามันแค่แบบ ไม่ชินแบบว่าวางลิ้นไว้ตรงไหน ในปากอะไรอย่างงี้ ยังเล่นบาสอยู่ไหมคะเล่นครับเล่นบาสเล่นไม่ได้เล่นทุกวันขนาดนั้น ไม่ได้แบบซ้อมบาส เล่นเฉยๆอาจจะเปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนฝั่งดีกว่า ต้องเห็นกระจกเนาะ พี่บูดบัตเล่น 99คืนกันเถอะ
Already woke, joke, barely spoke, rarely spoke, stated folks who properly broke, mirror broke.
เนี่ยเขาปาโลนี่เขาวางคีย์บอร์ดกันอย่างนี้ครับ
Torn in,
เขาวางแนวนี้นะครับ
on his head, switching positions, auditioning morticians, sword in a vision, ignoring prison, ignoramuses enlisting, sound dumb, found them, drowned in cows dung, crowns
ขาขาเจ้าชู้แกเจ้าชู้ไหมอันนี้ก็คือในส่วนนี้ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงพูดขาขาก็คือเจ้าชู้หมดแล้วครับ
scale lingers, seven figures in vigor,
อย่างนี้ก็คือผู้หญิงเจ้าชู้หมดอันนี้ผู้หญิงทุกคนเจ้าชู้หมดอันนี้
Sickest ninja injury this century, interplea, lend sympathy, deliver
เสียงคีย์บอร์ดหล่อมากยังไงนะอันนี้
Trees is free, please leave a key.
คือคีย์บอร์ดมันก็มีไฟนะ
She's the bee's knees for she's. G's of G's, seize property, shopper sprees, chop
ถ้าเปิด แต่ผมว่า
drop decrees to stop diseases.
ไม่รู้อะไม่ค่อยชอบมีไฟสีรุ้งมัน
Kumbaya.
ไม่ค่อยสวยอาจจะ
Was a Rolling Stone
ใส่สีแดงอย่างเดียว
car like
ไม่แน่ใจ
civil liberties, these little titties, abilities, little me, middle C. Give an MC a rectal
อุ้ยขอบคุณครับหมอ
lecture on removal of
ทำไมถึงชื่อบีบาสอะ
technically.
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
To see the recipe until we receive the check as well as the collection fee. More wreck than Section Z, what you expect to get for free?
ไม่น่าเกี่ยวนะขาขาเนี่ย
History.
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
Plucked it off the mayor.
ไฟรุ้งเท่เกินไปใช่
Off the Brea player. They say he's gone too
เพราะพี่ชื่อบีบอลใช่ครับเพราะพี่ชื่อบีบอล
Do what you gotta do. Grah, the rumors are not true. Got you, ma.
เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
Job, hot bod, hard throb. Scotch
เปิดใน YouTube Music นะ
swab, dart lob.
วิบันแดง Music
Cake sweet. Jamaica trading treats on the beach. Makers.
ที่ไม่ไปฟิตเนสเลยเหรอไปครับไป มันปิด4 ทุ่มไง พัง perfect คือเมาส์มันก็ small อยู่นะ หรือผิดที่ผม งั้นนี่ขอเป็นบีเบอร์โนได้เลยตามสบายครับ อยากได้คอมรุ่นไหนอะคอมไม่น่ามีรุ่นครับ ผม ประกอบไปแล้วการ์ดจอ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ย เดี๋ยวอ่านสเปคให้ฟัง CPU AMD Ryzen 5600 ก็ Mainboard ASUS Prime DDR4 การ์ดจอ RTX 5060 แต่ว่าเป็น8 กิกนะ SSD 1 T Thermaltake 650 วัตต์ <coughs> จอ Legion R24E RAM 32 เท่านี้ครับเท่านี้ ชุดนงชุดน้ำอะไรไม่น่ามี ทำอะไรอยู่ว่างครับว่าง ทั้งคืน วันนี้คนดูไลฟ์น้อยอยู่นะ <coughs> เพลงอะไรคะอยากอยู่กับเธอทั้งคืนยังทั้งคืนของซีเปียครับ เกือบเต็มสเปคเลยทีเดียวอาจจะยังครับเต็มสเปคอาจจะยังคอมมาวันไหน ไม่ทราบครับ เขาบอก 2-3 วันอะวันนี้วันที่2แล้ว เขาบอก 2-3 วันเมื่อวันพฤหัส วันศุกร์วันนี้เสาร์ <coughs> คือ ผมอะ คิดว่าน่าจะวันนี้ มาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไม่อยู่ห้องอะดิ เจาะหูด้วยใช่ครับเจาะสักพักแล้วเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง ยังไม่ได้เปลี่ยนจิวสักที ผมมาอยากเล่นแล้วถูก พี่บีเล่นเกมหรือฟังเพลงครับฟังเพลงครับไม่มีเกมครับไม่มีคอม เหมือนคนเอานะเอาหรอจริง เจาะเจ็บไหมไม่เจ็บเลยเจาะหูไม่เจ็บครับอย่าไปเชื่อนะใครบอกเจาะหูเจ็บไม่เจ็บนะ ตีดูผอมลง ก็ให้ผอมลงบ้าง ผอมลงกล้ามเล็กลงอันนี้ไม่รู้นะผอมลงกล้ามเล็กลงเพราะไม่ค่อยได้เล่นเวทเยอะเท่าเมื่อก่อน แต่ว่าไขมันก็น้อยลงแกร้องไห้นะวันนั้นวันไหนครับวันไหน อยู่คณะไหนหรอ วิทยาลัย พัฒนาและฝึกอบรมด้านการบิน มีกงมีกล้าม ไม่มีเพลงใต้แล้วหรอวันนี้ ถ้าคอมมาพร้อม stream ไหมไม่รู้ครับเรื่องส่งจะตรง stream นี่ไว้ทีหลังนะเรื่อง stream นี่ไว้ทีหลังนะ เรารปสนะครับรปสนี่อะไรนะรัฐประศาสนศาสตร์หรอ ตีร้องเพลงให้ฟังหน่อยอาจจะยังนะเมื่อวานร้องก็มีแต่คนบอกร้องเพี้ยน <laughs> ก็เลยพอดีกว่า เอาไว้ร้องฟิลคนเดียว เย็นนี้กินข้าวอะไรครับไม่รู้ว่าไม่ทราบครับยังไม่ได้กินครับ มีเมนูแนะนำไหม ซูชิครับซูชิโร่ซูชิโร่ เอาเป็นว่าผมไปแล้วดีกว่า บ๊ายบาย วาซาบิไหม บ๊ายบาย